เครื่องมือใหม่ของ YouTube มาแล้วนะครับพี่น้องที่เราเนี่ยสามารถจะใช้แค่หนึ่งคลิปเท่านั้น โปรโมทฟรีเนี่ยในช่องต่างๆได้ถึง ห้า ช่องเลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถทำได้ แทบจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นนี่ผมเนี่ยทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่ง สามารถที่จะโปรโมทช่องของเพื่อน ช่องของตัวเองก็ได้ ช่องของครอบครัว ช่องของลูกศิษย์ก็ได้ตรงนี้นะนี่เป็นฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ได้ทดลองในการทำนะพี่น้องท่านไหนที่มีมุมมองที่เห็นหรือแตกต่างอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมเลยนะอ้าวเริ่มต้นไปดูรูปแบบก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นอย่างไงนะเงื่อนไขก่อนเลย เงื่อนไขนะครับก็คือว่าช่อง YouTube ทุกช่อง สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่าผู้ทำงานร่วมกันนะโดยที่เรานะไม่จำเป็นนะว่าจะต้องผ่านกฎหารายได้ของ YouTube เรียกได้ว่าเปิดช่องมาแล้วก็จัดอันนี้เลยก็บ่มีปัญหานะครับนี่อันนี้แหละคือข้อดีเลย แต่ว่าช่องของเรานะครับ จะต้องไม่เคยโดนทำโทษนะอ่าหรือที่เขาเรียกว่าโดนสไตรค์นั่นเองในเรื่องของกฎชุมชน หรือว่าเรื่องของกฎลิขสิทธิ์นะครับนะส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ผิดตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่จะจัดฟังก์ชันนี้ได้เลยครับนะพี่น้องเดี๋ยวผมขอพูดเขาเรียกว่าอะไรนะหลักการก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิป ผมก็จะบอกขั้นตอนการทำจิ้มให้ดูทีละขั้นตอนเลยนะ เดี๋ยวผมจะพูดหลักการก่อนนะครับอ่ะต่อมานะก็คือ หลักการของการทำอันนี้นะครับก็คือว่าอย่างเช่นเนี่ยผมนะครับเป็นคนที่จะทำคลิปขึ้นมานะแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะทำการคอลแลบหรือว่าเชิญชวนเนี่ยผู้ทำงานร่วมกันเนี่ยได้นะโดยที่คลิปที่ผมทำนะครับได้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาว เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะเมื่อผมทำคลิปแล้วเนี่ยแล้วผมชวนทั้งผู้หญิงท่านนี้กับผู้ชายท่านนี้เนี่ยมาทำงานร่วมกันแล้ว โอกาสที่คลิปนะครับที่ลงในช่องผมเนี่ยจะวิ่งนะครับไปอยู่ในช่องของพี่ผู้หญิงท่านนี้ หรือว่าจะวิ่งไปที่ช่องของพี่ผู้ชายท่านนี้ก็จะมีนั่นเอง เพราะว่าเนื่องจากว่าเราทำการคอลแลบหรือว่าทำงานร่วมกันแล้ว เห็นไหมครับเรียกได้ว่าเราทำคลิปทีเดียวเนี่ยเหมือนเป็นการที่จะเพิ่มพลัง ให้ เอ ไอ นำส่งคลิปของเราไปให้กับช่องที่เราเนี่ย คอลแลบร่วมกันมากยิ่งขึ้น ดีไหมครับพี่น้อง ดีกว่าการที่เราจะต้องมานั่งรอว่า เอ๊ะ เอ ไอ เมื่อไหร่จะนำส่งคลิปสักที อันนี้เหมือนกับว่าเป็นฟังก์ชันที่จะช่วยให้ เป็นการบอกระบบเลยนะว่าให้คุณนำส่งไปให้กับช่องนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งส่งผลอะไรล่ะครับ เมื่อคลิปเนี่ยวิ่งไปตามช่องต่างๆที่เราคอลแลบซึ่งได้มากถึง ห้า ช่องนะ อันนี้คือไม่รวมช่องของเรานะครับ ช่องของเรา หนึ่ง แล้วก็มีอีก ห้า ทั้งหมดเป็น หก ช่อง สิ่งที่ตามมาก็คือว่า คนติดตามของแต่ละช่องนะครับ ก็มีโอกาสที่จะรู้จักเจ้าของช่องที่มาร่วมคอลแลบกันทั้งหมดเลย เห็นไหมครับพี่น้องนี่แหละคือประโยชน์นะ เหมือนเป็นการติดปีกให้กับช่องที่อาจจะทำคลิปดี นะ ช่องที่มีความตั้งใจในการทำคลิป หรือว่าช่องที่เรารู้จักแล้วเนี่ย เราอยากจะช่วยสนับสนุนเขา นะ ให้เขาเนี่ยได้เติบโตได้ไวมากยิ่งขึ้น ก็มาใช้เจ้าตัวฟังก์ชันนี้เลยคือการคอลแลบหรือว่าผู้ทำงานร่วมกันนั่นเองนะ แต่แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับนะว่า คลิปที่เราลงไปนะ จะอยู่เฉพาะในช่องหลักเท่านั้น นะ แล้วก็ในส่วนของจำนวนชั่วโมง ยอดวิว แล้วก็รายได้นะครับ มันจะอยู่ในช่องหลักเท่านั้นนะ อ่า ส่วนช่องคนที่มาทำงานร่วมกันหรือมาคอลแลบเนี่ย เขาก็จะได้เรียกได้ว่าเป็นอานิสงส์เพิ่มเติมที่คนดูจากช่องหลัก จะวิ่งไปที่ช่องของคนที่มาคอลแลบกันเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปอยู่ในช่องหลักเท่านั้น แล้วก็ค่าต่างๆก็จะอยู่ในช่องหลักที่ลงคลิปเท่านั้นนั่นเองนะครับ อืม นะ ต่อมาครับผม แล้วก็ส่วนที่เป็นช่องที่มาคอลแลบกับเรา ถ้าเราตั้งค่าบอกว่าให้เขาเนี่ยเห็นสถิติได้ นะ เขาก็จะเห็นก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดในคลิปได้นั่นเองนะ ที่เขาจะเห็นได้นะ ซึ่งตรงนี้พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะพูดถึงวิธีการตั้งค่าต่างๆนานานั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้พี่น้องพอจะรู้คอนเซปต์แล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยจะมี รูปแบบแล้วมันช่วยเหลือเราอย่างไร เดี๋ยวเตรียมตัวไปเรียนรู้กันนะครับ ผมจิ้มให้ดูทุกจุดเลยนะว่า ขั้นตอนการทำโอ้โห ไม่ยากเลยนะครับ พี่น้องจิ้มแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะเป็นต้นทางคลิปก็ได้ หรือว่าเราจะไปเป็นผู้ร่วมคอลแลบกับเพื่อนก็ได้ ให้เพื่อนทำคลิปบ้าง ให้เราทำคลิปบ้าง แล้วก็เป็นพี่ติ๊กชีโร่เลยก็คือ มา มา มาจอยกัน จอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกันแบบนี้ก็บอกเป็นอย่างนะครับ อ้าว ก่อนที่จะไปดูกันท่านไหนนะครับที่อยากจะมีรายได้จาก YouTube นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง หรือทำคลิปแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนดูนะแล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาเสียเงินในการลองผิดลองถูกมาตลอดแล้วก็อยากจะใช้แค่มือถือเริ่มทำได้เลยผมมีทั้งคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็ ebook แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือผมก็จะช่วยวิเคราะห์แนะนำแนวทางให้พี่น้องโดยใช้ประสบการณ์ สิบห้า ปีในการจัดการแนะนำให้ทั้งหมดเลยพี่น้องท่านไหนสนใจอย่างไรนะครับก็ทักมาได้ที่ ไลน์ที่ชื่อว่า แอท เสก YouTube ตรงนี้ได้เลยนะอ้าวไปดูวิธีการดีกว่านะครับอ่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ย เป็นฝั่งของเจ้าของคลิป ที่อยากจะชวนพี่น้องที่ดูคลิปทั้งหมดนี้นั่นแหละเรามามามาเฮ้ยพอก่อนนะมาจอยกันนั่นเองวิธีการนะครับก็คือให้เราไปที่แอป YouTube Studio นะจะไปเลือกคลิปไหนก็ได้นะคลิปยาวคลิปสั้นคลิปเก่าคลิปใหม่เลือกได้ทั้งหมดเลย เสร็จแล้วให้ไปที่แถบเนื้อหานะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราต้องการเนี่ยคอลแลบ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่เจ้าตัวดินสอด้านบนตรงนี้ได้เลยนะอืม พอกดดินสอแล้วนะครับ ไถลงมาด้านล่างจะมีคำว่าเชิญผู้ทำงานร่วมกัน กดเข้าไปเลยนะอ่าพอกดเสร็จแล้วนะครับมันจะมีช่องให้เรากรอกตรงนี้นะ เราสามารถกรอกชื่อช่อง หรือว่าถ้าชื่อช่องมันซ้ำกันมากหรือหาไม่เจออย่างไร เราก็กรอกเป็น handle ได้นะครับก็คือตัว at แล้วก็ตามด้วย handle ในช่องนั้นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็กรอกไปตรงๆเลยนะเนี่ยชื่อช่องตะเถนยายชีก็เจออีกช่องหนึ่งของผมเห็นไหมครับ แล้วผมก็เลือกช่องนี้เลยนะครับผมบึ้มกดแตะตรงนี้เลยนะเลือกเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับก็คือเชิญผู้ทำงานร่วมกัน นะตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มนะครับให้เราเนี่ย สามารถที่จะอนุญาต ให้คนที่มาคอลแลบกับเราเนี่ยสามารถเห็นคอมเมนต์ในคลิปนั้นได้ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำว่าเราก็เปิดไปได้เลยนะเพราะว่าเราก็จะได้มามาเอ้ยไม่ใช่เราก็จะได้มาร่วมกันตอบคอมเมนต์ทำให้คนดูนะครับที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยทั้งฝั่งของเราแล้วก็ฝั่งของพี่น้องที่มาคอลแลบกันแล้วเนี่ย นะเขาก็จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นผมแนะนำว่าให้เปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่าสร้างลิงก์เลยอืม เมื่อกดคำว่าสร้างลิงก์แล้วนะ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราแตะลงไปตรงนี้เลยนะครับ ก็ทำการคัดลอกลิงก์ แล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนนะพี่น้อง อ่ะ คัดลอกลิงก์เก็บเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็เมื่อเราแตะตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าพี่น้องพลาดตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะยังทำไม่สำเร็จนะ เมื่อเราคัดลอกลิงก์มาแล้ว มาที่หน้านี้แล้วใช่ไหมมันจะกลับมาที่หน้าเดิมนะ ว่าจะเชิญผู้ทำงานร่วมกันท่านอื่นหรือเปล่า ถ้าเราไม่เชิญแล้วอย่างไร เราก็กดหัวลูกศรย้อนกลับได้เลยนะ อืม พอกดหัวลูกศรย้อนกลับแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ คือพี่น้องจะต้องกดบันทึกด้วยนะ โอ้ยครั้งแรกผมเนี่ย เชิญสดิบสดีแต่ไม่ได้บันทึกจบเลยนะ เพราะว่าไอ้ลิงก์ที่ได้มาที่เราเอาไปแจกคนที่เราจะมาร่วม คอลแลบ กันนั่นแหละ เขาก็จะไม่สามารถที่จะมาจอยกับเราได้ เพราะฉะนั้นกดบันทึกด้วยนะ นี่ตรงนี้นะครับ เมื่อกดบันทึกแล้วเราก็เอาลิงก์ที่ได้นั่นแหละครับผม แจกกระจายให้กับคนที่เราเนี่ยชวนเข้ามา คอลแลบ หรือว่ามาทำงานร่วมกันได้เลยนะ อ่า เมื่อเราแจกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องท่านนั้นนั่นแหละที่เขาได้ลิงก์ไปแล้วนะ แล้วกดที่ลิงก์มาหลายปุ๊บนะ ก็จะวิ่งมาที่แอป YouTube Studio แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาเลยนะเนี่ย ก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยผมได้ชวนพี่นะครับมาคอลแลบกับเจ้าตัวเนื้อหานี้ในคลิปของผมนั่นเองนะ อ่า แล้วก็พี่ท่านนั้นนะครับ ก็กดคำว่ายอมรับได้เลย ยอมรับได้เลย ไม่เคยบิดพริ้ว เฮ้ย พี่ติ๊กมาเต็มเลยวันนี้นะ ก็กดยอมรับเลยนะ อ่า เมื่อกดยอมรับแล้วนะครับ ในเจ้าตัวแอป YouTube Studio เนี่ย ก็จะมีเจ้าเขาเรียกว่าหมวดหมู่ในส่วนของเนื้อหานะคำว่าการ คอลแลบ โผล่ขึ้นมาเลย นี่แหละครับผมก็เป็นการ คอลแลบ กันเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีเหตุผลบางประการที่อาจจะอยากยกเลิกในการ คอลแลบ นะอย่างเช่นเนี่ยเราอาจจะไปหลงรักเขานะแล้วเราก็ไม่อยากจะให้เขารู้เฮ้ยไม่เกี่ยวกันเลยนะถ้าเกิดเหตุผลบางประการเราก็แตะไปที่ตรงนี้เลยนะครับบึ้มพอแตะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเราก็จะเห็นข้อมูลอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราอนุญาตให้เขาเห็นข้อมูลสถิติแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นข้อมูลคอมเมนต์ทั้งหมดในคลิปนั้นนั่นเองนะอ่าอันนี้เบื้องต้นก่อนนะแต่ถ้าเราเนี่ยอยากจะยกเลิกการ คอลแลบ เมื่อไหร่ก็ให้เราเนี่ยครับจากหน้านี้เหมือนเดิมนะนี่เราก็กดไปที่รูปคนด้านบนเลยนะเป็นการถอนตัวอย่างที่พี่เบิร์ดกับฮาร์ดบอกก็เลยต้องถอนตัว ถอนตัวทั้งทั้งที่ยังรักอ่ากดลงไปเลยนะ แล้วก็กดคำว่าถอนตัวก็เป็นการถอน คอลแลบ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นะ นี่แหละครับผมก็คือวิธีการทำนะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เรา คอลแลบ กับใครแล้ว เมื่อเราไปดูคลิปคลิปนี้เนี่ย ที่หน้าแอป YouTube นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมเป็นวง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 เพิ่มขึ้นมา แล้วถ้าคนดูนะครับ ได้มีโอกาสเนี่ยดูคลิปแล้วก็แตะไปที่ชื่อตรงนี้เนี่ย ตรงไหนก็ได้นะที่เป็นยาวๆตรงนี้ทั้งหมดนั่นแหละ นะ อันนี้คือช่องหลักนะ แล้วก็มีและ แล้วก็ช่องที่มาคอลแลบร่วมกับเรา แตะลงไปเมื่อไหร่ มันก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งเข้ามานะครับ ว่ามีใครมาคอลแลบกับเราบ้าง พร้อมทั้งปุ่มชวนกดติดตามนั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็คือประโยชน์ทั้งหมดของเครื่องมือใหม่ใน YouTube ที่อัปเดตล่าสุดเลยนะ อ่า ซึ่งผมเนี่ยเห็นปุ๊บก็ตาลุกเลย ก็เลยรีบทำคลิปมาแนะนำพี่น้อง นะครับ ท่านไหนที่ เรียกได้ว่ามีของดีอยู่ แต่ นะช่องมันเติบโตช้า เพราะว่าเราอาจจะทำคลิปไม่เป็นอะไรอย่างไร แล้วอยากจะติดจรวดนะครับ ในการที่จะคอลแลบ นะฮะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาคุยกับผมใน ไลน์ ได้นะ อ่า เราเข้ามาเจรจาต้าอวยพูดคุยกันได้นะครับ ว่าเอ๊ะ พี่มีอะไรอย่างไรเหรอ ก็มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อืม นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ ผมก็ขออนุญาตฝากนิดนึงนะครับ นะ ก็เหมือนเดิมเลยซาลาเปา plant based คุณล้วงควงตะหลิวของพี่สาวผมเองนะ ท่านไหนเนี่ยอยากจะซื้อของขวัญของฝาก ให้กับญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดงานเลี้ยงงานเชงเม้งงานตรุษจีน งานจัดงานสัมมนาต่างๆ งานจัด box set นะครับผมนะอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลย สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่นถั่วลูกไก่เห็ดออรินจิเม็ดบัวแมคคาเดเมีย นะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ส่งได้ทั่วประเทศไทย ผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะพี่น้องทักไปได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงของพี่สาวผมได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจาน เพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J สิบเอ็ด เป็นไมค์ไร้สายนะ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆครับผม เอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บ เปิดปุ๊บใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ ห้า เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลย โบ๊ะเสียบกับ ยู เอส บี เสียบไปชาร์จเสร็จแล้ว จบแล้วตัวนี้ J สิบเอ็ด นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะ ทุกคนต้องเจอวันที่ลำบากอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตในโลกใบนี้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า หลังฝนตกฟ้ามันก็จะสวย พอฟ้าสวยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวฝนมันก็จะตกใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับ วนไปวนมานะครับ เพราะฉะนั้นท้อได้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ เวลาที่ผมท้อผมก็ไปปั่นจักรยานไปหาแม่ไปคุยกับแม่นะ แล้วก็ไปหาซีรีส์ดีๆสนุกสนุกดูสักเรื่องสองเรื่องแล้วเราก็จะกลับมาใหม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไรนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด